เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ พร้อมด้วยนายธวัช สินพันธุ์ รองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ นายอธิวัฒน์ ศิลาหม้อม ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่ผู้แทนจากกรุงเทพมหานคร นำโดย นายพรพรหม ณ ส.วิกิตเศรษฐ์ ที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายภิมุข สิมะโรจน์ เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เข้าร่วมโครงการ บ้านนี้ไม่เทรวม แยกขยะลดค่าธรรมเนียม ณ โครงการเคหะชุมชนห้วยขวาง เขตดินแดง กรุงเทพ
ครับวันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับโดยการเคหะแห่งชาตินะครับได้มาร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับในการที่จะมารณรงค์ให้กับพี่น้องในพื้นที่แฟลตห้วยขวางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการนำร่องที่แฟลตห้วยขวางหนึ่งนะครับในการที่จะเข้าโครงการร่วมกันคัดแยกขยะนะครับแล้วก็เชิญชวนนะครับให้พี่น้องทุกๆท่านนะครับได้มาลงทะเบียนในแอปนะครับเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บขยะจากทางกทมนะครับเป้าหมายเราก็ต้องการที่จะดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พักอาศัยในแฟลตห้วยขวางนะครับเราก็ทำโครงการนำร่องนะครับเราทำจุดคัดแยกขยะนะครับทางกทมก็ได้นำเอาถังขยะนะครับทั้งแยกอินทรีย์ขยะอินทรีย์นะครับ ถังขยะสำหรับพลาสติกนะครับแล้วถังขยะสำหรับทั่วไปนะครับสี่ร้อยกว่าถังนะครับมาให้กับพี่น้องชุมชนในห้วยขวางนะครับเราก็จะรณรงค์นะครับแล้วก็จะทางการแห่งชาติก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะพัฒนาในสามสิบแปดตึกนะครับให้มีจุดคัดแยกขยะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเชิญชวนพี่น้องผู้พักอาศัยทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะครับจากทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของคุณภาพชีวิตเรื่องของการจัดการขยะนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมครับก็ต้องถือว่าเป็นความร่วมมืออีกความร่วมมือหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องกรุงเทพมหานครดีขึ้นครับ
จริงๆแล้วประชากรในกรุงเทพเนี่ยก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ของการเคหะค่อนข้างมากก็ต้องขอบคุณการเคหะที่ให้ความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครที่มาส่งเสริมให้ลูกบ้านเนี่ยมีการเข้าร่วมโครงการคัดแยกขยะนะครับวันนี้ที่เคหะชุมชนห้วยขวางเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับที่เราได้มีความร่วมมือกันนะครับเชื่อว่าพอมีการเข้าร่วมมีการคัดแยกเนี่ยจะทำให้ขยะที่ทิ้งให้กับกทมเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ ขยะที่ไปสู่บ่อฝังกลบที่เป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมมันก็จะลดลงเช่นกันนะครับแต่คือต้องเริ่มจากพวกเราเองจากที่บ้านนะครับแล้วก็ก็ดีใจที่วันนี้ได้มีการร่วมมือกับการเคหะครับแล้วคิดว่าจากโครงการนี้ก็สามารถต่อยอดไปในโครงการอื่นๆได้ นะครับเราจะลดขยะให้กับกทมอย่างนี้ครับ
ภายในงานมีการเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน บี เค เค Waste Pay เพื่อรับสิทธิ์ลดค่าธรรมเนียมขยะ พร้อมกิจกรรมให้ความรู้ การจัดการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ตั้งแต่ขั้นตอนการคัดแยก การนำกลับมาใช้ประโยชน์ และแนวทางลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งโครงการนี้คาดว่าจะช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด สร้างความเป็นระเบียบในชุมชน และต่อยอดไปสู่การพัฒนาเมืองที่สะอาด และยั่งยืนในอนาคต